สวัสดีค่ะ คลิปนี้เปิดมากับพร้อมเสียงเพลงนะคะ อาจจะสร้างรายได้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อยากมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนนี้เตยเต้ยอยู่ที่งานประจำปี โอ้ ของมาแต่ละพก มากับน้องตั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าเรามาทำอะไรกันนะคะ ค่ะ เรามาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะคะทุกคน นี่ ปิดไว้ตรงนี้ โอ้ ลมเย็นมากเลย นี่นะคะ วันนี้ก็ขอพรอธิษฐานให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคน แล้วก็ทีมงานนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วตัวของเตยเต้ย แล้วก็ครอบครัวของเตยเต้ยนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ
ไม่กล้า แต่เราจะต้องเดินไปทำให้น้องเอง
ฮัลโหลหนึ่งสอง ครับน้องมา ผ่านถนน ต้นเกษา ขออัญเชิญเทวันชั้นเทวา ทั้ง16ช่องชั้นฟ้า ลงมาอวยชัย
นี่นะคะ
ไหว้พระพุทธีน้ำ ไหว้พระกลางเรานี่แหละ ที่ความเย็นกำลังเคลื่อนผ่านเข้ามา
อุ้ย
พอวันนี้เข้าสู่วันที่6 ของงานนะครับพี่น้องท่านที่เคารพ
งานใหญ่มาก ทุกคนงานใหญ่มากนะคะ
เราเดินทางมาครึ่งทาง เพราะว่ากำหนดการจัดการนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ 12 วัน
เป็น บุญมากเลยที่ได้มา
12 คืน เผลอแป๊บเดียวครึ่งงาน หรือเดินทางมาครึ่งทางกันแล้ว
โอ้
แต่เมื่อค่ำของคืนวาน แต่ตั้งแต่ช่วง5 โมงเย็นเป็นต้นไปนี่ก็ แต่ชื่นใจ เพราะว่ามวลมหาประชาชน หลั่งไหลกันมาแน่นขนาด ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าพระวิหาร หรือทุกตรอกซอกซอยของบรรดาบริเวณสถานลานจัดงาน
ติดไปหมดเลย
เพราะว่าเดินดูเดินชมแล้ว แน่นทุกซอย
ขอขึ้นไปแตะได้ไหมอ่ะ ขอขึ้นไปแตะนิดนึง
ก็อย่างน้อยๆก็ยังความแช่มชื่นเบิกบานใจ
เป็นวัด ดังประจำ ขอขึ้นไปแตะ
บรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายดอกไม้ประดับงานก็ยังมีรอยยิ้ม
ไหนๆก็มาถึงแล้ว เอาดูให้พาชมดูบรรยากาศนะคะ
ได้เห็นผู้คนหลั่งไหลมาเป็นจำนวนบ้าง ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างก็ยังดี
ออกขึ้น โอ้ย
ดีกว่าเงียบเหงากันตลอดทั้งวันคืน
มาแล้วนะครับได้มาแล้วเจดีย์
ถ้าในช่วงเช้าๆอย่างนี้นั้นนะครับบรรดาพี่น้องนักบุญ คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาคุณย่าคุณยาย เขาก็เอาฤกษ์เอาชัยกันตอนเช้าๆเดินทางมาเป็นปฐมฤกษ์เปิดประตูบุญกันตอนเช้า หน้าวิหารหลวง เพราะว่าอากาศยังไม่ร้อนนะครับ
อากาศดีมากดีนะมันไม่
ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านผู้สูงวัย
คือมันเช้าเช้าอยู่
มาตอนนี้ไม่เกะกะไป
เราสองคน
เดินเหินก็สะดวกสบายอากาศก็ดี
อ๋อครับสุด
ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการไหว้พระ การปิดทอง เพราะว่าในช่วงเย็นก็ยกให้เป็นเรื่องของคนที่เขายังแข็งแรง คนหนุ่มคนสาวคนที่ยังแข็งแรง
ใหญ่มากแล้วก็
เขาก็มาเดินดูเดินเที่ยวเดินชมดูผู้ดูคนดูสิ่งของ
สง่าสวยงามมากเลยนะคะ
เพลิดเพลินกันไปตามกาลเวลา สมควรแต่เวลาก็แยกย้ายกันกลับ แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งวัน เรื่องของวันวานนี่ก็ถือว่าเป็นอดีตไปแล้ว เพราะว่าไม่สามารถที่จะหยิบยกเอาสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของวันวาน มาดูได้ในขณะนี้ เรื่องของวันพรุ่งนี้ก็ถือว่ายังเป็นอนาคตอยู่ เพราะยังไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่าในช่วงนี้นั้นหลายๆวัดวาอาราม ยังไม่ผ่านการทอดกฐิน บางวัดที่ออกพรรษาเขาก็ทอดกันเลย แล้วก็บางวัดก็กำหนดเอาให้ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ คือเมื่อวานนี้วันที่ 26 วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 ก็คงจะมีหลายสิบหลายร้อยวัดที่ทอดกันในวันนี้ จะไปทอดกันอีกทีก็เสาร์อาทิตย์หน้า
งานนี้เป็นงานประจำปีนะคะ ใหญ่มากจัด 12 วันนะคะ
เพราะว่า เหตุที่เลือกวันเสาร์วันอาทิตย์นั้น
อันนี้ก็
ผู้ที่มีจิตแจ่มใสมีใจศรัทธาเนี่ยบางคนเป็นแม่บุญพ่อบุญนำทัพนำทีม
ตัง เอาเราไปดูว่านี่ตรงนี้มันจะติดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุก
เอาซองดีกาของทางวัดไปบอกเครือญาติไปบอกพี่บอกน้องบอกเพื่อนพ้อง หรือห้างร้านบริษัทโรงงานทั้งหลายเขาก็ถือโอกาสเอาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละกำหนดเป็นวันทอด เพราะว่าจะได้หยุดงานได้เดินทางไปได้ ไม่ต้องลางาน
เราบอกว่าแกบอกว่ามัน
ก็เลยกลายเป็นที่นิยมกันมาหลายปีมานี่
ติดแม่น้ำเจ้าพระยาไง มันเป็นติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอยากเดินมาดู
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ ใครจะจัดงานบวชงานแต่งลูกสาวลูกชาย เขาก็มักจะนิยมเอาวันเสาร์วันอาทิตย์
ด้านข้างก็เป็น วิวแม่น้ำเจ้าพระยาและนี่เป็นโซนเครื่องเล่นคือ
เพราะว่าพี่น้อง ญาติสนิทที่ออกบัตรเชื้อเชิญ
งานใหญ่มากนะคะทุกคน
ไปนั้นจะได้สามารถมาได้นั่นเอง
เขาน่าจะมีให้อาหารปลานะ หุยวิวดีอยู่
ส่วนงานของเรานั้น เลือกเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ เพราะเขามีวันที่กำหนดเป็นมหาฤกษ์ปฐมฤกษ์กันไว้ตั้งแต่ในอดีต
คลิปนี้ต้นคลิปอาจจะมีเสียงลิขสิทธิ์หน่อยนะคะ
ย้อนไปเมื่อคราว ปี 2371
เนื่องจากมาถึงทางวัดเขานี้นะคะ
คือเมื่อ 196 ปีที่แล้ว
อันนี้ก็เลยเดินมา
เขาจัดการเฉลิมฉลององค์พระเจดีย์นี่
โอ้ เธอฉันไม่เคยเห็นน้ำลงแบบเนี้ย
ก็วันแรม 5 ค่ำเดือน 11 เหมือนกัน แล้วก็ถือเอาวันนั้นแหละเป็นเกณฑ์บังคับใช้ ให้ถือเอาวันนั้นคือวันแรม
น้ำลงอ่ะ
5 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี
เธอน้ำมันลง
จัดงานพิธีเฉลิมฉลอง
อุ้ยนู่น
องค์พระสมุทรเจดีย์กันมา
พี่เตย
อุ้ย
โดยตลอด
เป็นป่าชายเลนปะ
หาใช่
ใช่ไหม
ไม่รู้น่าจะใช่ป่ะ
ถ้าผมจำความไม่ผิดดูเหมือนจะมีอยู่
เป็นเกาะ
น้ำจะมาตอนไหนอ่ะ
ปีหนึ่ง
โอ้น้ำลงแบบ
ที่โควิดระบาดมากเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนทั้งหลาย
ตอนเย็นถึงจะมาใช่ปะ
ตอนเย็นน้ำนั้นจะขึ้น
งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
นี่เขาน่าจะมาให้อาหารปลาตรงนี้ป่ะ
จึงหยุดไปหนึ่งปี
โอ้ทุกคน
ยังมาคิดย้อนอดีตไปว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อคราว
ทุกคนเห็นรถไฟฟ้าไหม ตื่นเต้นเจอรถไฟฟ้าเหมือนเด็กน้อยเข้าเมืองเลย
ปี 2485 ยุคสงครามโลก
นู่นไง
อะไรหรอ
รถไฟฟ้า
เขายังไม่หยุดจัด
อ๋อ BTS
แต่โควิดนี่
อยากขึ้น BTS ได้พี่เตย
มีอิทธิพลมาก
นู่นแล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็นั่งวินเข้ามา
เป็นที่ น่าหวาดกลัวของผู้คนทั้งหลาย
อยากขึ้น BTS เนาะ
เราขึ้นแล้ว
เพราะว่าถ้าผู้คนแน่น
ฉันไม่เคยขึ้น
แต่มันก็สะดวกดีไง
ขนาดอย่างนี้
ถ้าเดินทางในกรุงเทพอะ
ตอนที่โควิดระบาดเนี่ยบันเทิงนะครับ
ไปพักผ่อนกันเนาะ
นะ
อันนี้คลิปนี้ก็
ยกกำลังกันเชียวเลยนะ
มาพาทุกคนมาทำบุญกันนะคะ อุตส่าห์แบบ
ก็เว้นไปหนึ่งปี
ได้มีโอกาสมา
ตอนแรกว่าจะนอน
นะ
เต้ยเต้ยเลยชวนน้องมา
เป็นช่วงนั้นก็ติดตามข่าวสารข้อมูล
เจอคนสวย ตอนแรกว่าจะนอนนะครับแต่ว่า
บ้างก็จะจัดบ้างก็คัดค้าน
ก็เลยชวน ฝั่งรถไปตลาด
นะ